โอเคครับผมเรามาพูดถึงตัวละครสามตัวเต็งนะผมที่จะมาเป็น อี Ex นะผมมีโอกาสที่จะมาเป็น อี Ex ครบรอบสามปีนะฮะก็จะมีตัวอะไรกันบ้างเนี่ยทุกคนน่าจะพอเดาได้นะผมโอเคเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่าครับผมตัวแรกเนี่ยแน่นอนนะว่าต้องเป็นไคโดแน่นอนเลยครับผมทีนี้เนี่ยไคโดเนี่ยก็ยังไม่รู้นะผมว่าจะมาเป็นร่างมังกรหรือว่าร่างไฮบริดนะฮะแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะมาเป็นมังกรก่อนนะผมแล้วก็อาจจะมีร่างไฮบริดมาตามหลังก็เป็นไปได้นะผมแล้วก็ตัวต่อไปก็คือหนวดดำร่าง time skip นั่นเองนะฮะที่เคยมีข้อมูลหลุดมาล่าสุดนะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีโอกาสเข้ามาเหมือนกันนะผมส่วนตัวที่สามเนี่ยนั่นก็คือเรรี่นั่นเองนะฮะครบรอบสองปีเนี่ยตัวละครอย่างโรเจอร์เนี่ยก็ได้เข้าเกม One Piece Bounty Rush เข้ามาใช่ไหมฮะจะเป็นไปได้ไหมครับผมที่ครบรอบสามปีเนี่ยแรรี่ที่เป็นรองกัปตันเนี่ยจะเข้ามาตามมาด้วยนะครับผมต่อมาผมจะพามาดูนะผมว่าทุกคนเนี่ยเขาคิดยังไงนะฮะว่าตัวละครไหนจะมาบ้างนะผมผมเคยได้ทำแบบสอบถามไปนะผมว่าทุกคนเนี่ยคิดยังไงนะฮะว่าตัว Ex สอง สามปีเนี่ยใครจะมานะผมก็มีคนมาตอบแบบสอบถามเนี่ยเจ็ดร้อยสามสิบคนเลยผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่ามาสองตัวนะผมเป็นไคโดร่ามังกรกับหนวดดำ time skip นะฮะส่วนอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่ามาตัวเดียวผมเป็นไคโดร่ามังกรนะผมส่วน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่ามาสามตัวนะฮะส่วนอีก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าอื่นๆนะผมมีโอกาสเป็นตัวอื่นนะฮะจริงๆผมก็อยากพูดเกี่ยวกับบิ๊กมัมเหมือนกันนะผมเพราะว่าบิ๊กมัมเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมาเป็น อี Ex ตัวใหม่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าถ้าใครติดตามภาคโอนิชิมะในมังงะตอนนี้เนี่ยก็จะรู้นะผมว่าบิ๊กมัมเนี่ยแม่งปล่อยของหนักกว่าภาคโฮเค้กอีกนะผมยังมีพลังใหม่นู่นนี่นั่นอีกนะผมเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยผมว่าจะมีร่างใหม่มานั่นเองนะแต่คงไม่เร็วๆนี้นะผมหรือว่าจะมาเป็นตัว tag team กับไคโดคู่กันเหมือนที่ผมเคยเดาก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะหรือว่าจะมาเป็นตัวเดี่ยวๆตัวใหม่เลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะผมจาก spoil นะฮะโอเคครับใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะเดี๋ยวผมไปตอบทุกเม้นต์เลยนะผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ